พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกาลาเทียบทที่สอง ข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บันทึกว่า ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะ ข้อคิดจากพระวจนะ ดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์ หนึ่ง พระคริสต์ต้องได้ประโยชน์จากชีวิตของเรา สอง ดำเนินด้วยความเชื่อ ความศรัทธา และความรัก สาม ไม่ทำให้พระคุณเป็นโมฆะ ไม่ทำให้การสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์สูญเปล่าไป สี่ ทำทุกวิถีทางเพื่อพระคริสต์จะรับเกียรติ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ